สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะผมของงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบสี่ แอดมินให้อยู่ที่ สอง กับ เจ็ด นะครับผม สำหรับแนวทางนะครับผม เจ็ด มา เจ็ด เจ็ด นะครับผมในรอบพิเศษนะครับผม แล้วก็ ห้า เจ็ด ในรอบพิเศษ สำหรับ สองนะผมมา ห้า สอง ในรอบปกติ สำหรับ สาม ตัวเข้าโต๊ดนะครับผม สอง ห้า สาม แอดมินให้ ห้า สอง สาม ก็เด้งๆนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ ยี่สิบห้า ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม มีจะให้อยู่ที่หนึ่งนะครับผม หนึ่งกับสอง หนึ่งมีหนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด และก็หนึ่งแปด สำหรับสองนะครับผม สองสาม สองสี่ สองหก สองเจ็ด และก็สองแปด สำหรับตัวกันนะครับผมการอัดแอดมินจะให้อยู่ที่หนึ่งตัวนะครับผม เป็นเจ็ดสาม สำหรับเบิ้ลนะครับผม หนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ห้าห้า และก็แปดแปด สำหรับสามตัวนะครับผมจะมีสามหนึ่งสี่ สามหนึ่งเจ็ด หกสองสี่ และก็หนึ่งสองหก เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ